สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ก็คือดอกแก้วที่ภูมิใจนะคะ ดอกแก้วของฉันหอมมาก ฉันเพิ่งปลูกครั้งแรกแล้วมันก็หอมมากๆเลย ก็คือว่าสรุปนะ ฉันจะไปซื้อต้นดอกแก้วต้นนี้ พันธุ์นี้สายพันธุ์นี้มาปลูกเพิ่มเพราะว่าแค่ต้นเล็กๆเขาก็ให้ดอกแบบว่าออกดอกเยอะแล้วมีแบบกลิ่นหอมเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้นข้างๆกันอ่ะใบจะเล็กๆ แต่ต้นนี้คือใบเขาจะอวบๆหน่อยนะคะ ก็คือคนละสายพันธุ์นั่นเองค่ะ มันหอมมาก ฉันชอบ เป็นบ้าไปแล้วนะคะ ภูมิใจในการปลูกต้นไม้เองแล้วก็แบบ อืม อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ น่ารัก สดชื่น หอมอบอวล หอมมาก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  โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย